Check check one two โอ้โหสวัสดี
Check one two
พี่ไปตายมา พี่ไปเลขตายมา
เออ
เขาบอกว่าไปขอมาสัมภาษณ์เขาบอกว่า
ว่า
โอ้ยยายแลกกันยายแลกกันไม่ได้บอกว่ายายไม่มาตายเลยผมแลกได้ยายเราก็มองหน้าแลกแกล้ง
แปลกๆอ๋อแปลกๆสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ新年快乐สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year เสียงไฟเลย
เออ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้เจอรวมกันแบบนี้ในปีนี้เลยใช่ไหมครับใช่แหละใช่เออจะต้องใช่แหละเออ ใช่วันที่11แล้วใช่ไหม
ใช่วันที่ 11อีก 3 วันวันอะไรนะ
วันที่11 แล้ว เดี๋ยวนะวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันพุธเอ้ยวันนี้วันพฤหัสก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ไง
ใช่ วันอาทิตย์
อาทิตย์อ๋อ
วันนี้ได้ดูไลฟ์ไหมฮะ วันนี้มีคนกลับมามึนแล้ว ปีใหม่คนเดิม
อะไรนะคนเดิม
ปีที่แล้วเหมือนหายไปแล้วปีนี้ก็คือเหมือนย้อนกลับไป2 ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
เหมือนที่พี่พิมพ์ใน X ว่าคิดถึงวันนี้คิดถึงช่วงนี้มา2 ปีที่แล้ว
อ่า
ก็คือ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนออฟโรดตอนนั้น น่ารักน่ารักเหมือนเดิม
เอา เออ เฮ้ย อย่ามาขี้หกเรานะ
พี่ไม่ได้เป็นคนขี้หก
เออพี่เป็นคนอะไร
พี่เป็นคนรัก
รัก
ไม่ใช่ มันเหมือนในนี่ไงเพลงแฟนจ๋าพี่เป็นคนรักจริงนะน้อง
อ๋อ เขาร้องเพลง อย่าคิดมากเออ
สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ
ใช่วันนี้เรามีไลฟ์นะครับผมผู้ชมทางบ้านที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเจอกันงานต่อๆไปนะครับ
ใช่
รอนานไหมครับ ไม่นานแต่พัดแบบไม่ไหวแล้วแบบรอมานานมาก
เปิดแอร์ให้แล้วมีไอติมคนละแก้วเอ้ยไม่ใช่
คน เขาปิด
กาแฟคนละแก้ว
อ่า
อ๋อปิดแล้วเขาเลี้ยงนะเขารวยมากเลยนะ
เออ
มาได้เลย คนละแก้วแล้วเอาไปขายต่อได้
จริง
นี่ผมคิดอยู่ใครจะมาสั่ง อะไรนะ
เออ
เขาเรียกอู่คนเดียวขอบคุณนะครับ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแก๊งชื่อต้าอู่ขึ้นแล้วต้าอู่คาเฟ่
เออ
ก็คือสั่งผ่านต้าอู่ก็มาสั่งตรงนี้แล้วก็ไปส่ง น่ารักอ่ะ พี่มิกอ่ะ เขินเขิน อาจุ๊บว่าผมน้อง
อ่า เป็นไงบ้างครับเริ่มปีใหม่มา11วันแล้ว
สบายดีฮะ
ผมมารู้อยู่แล้วผมถามคุณอยู่แล้วแต่ว่าถามแฟนคลับเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
อ๋อ ถามแฟนคลับ
สบายดีนะครับโอเคแล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้มาเจอกันตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นและอีก3 วันวันเกิดนี้ตื่นเต้นไหมครับ เออคุณจะ26แล้วอ่ะ
แหม
ครับ
อายุต่างกันแค่กี่ปีโธ่
เออ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะ
เออ
อายุเป็นตัวเลขนะ
เออ จริง
ก็ห่างกันเราไม่เท่าไหร่หรอกแค่ได้
เออ
นะ
เอาทุกคนยังดูเด็กกันอยู่เลยไง
อ๋อ
เออใช่ไหม
ก็บอกว่าถ้าอยากแต่งตัวมาดูเด็กกว่านี้ก็ให้ใส่ผ้าอ้อมมาได้เลย
หรือว่าถ้าอยากดูเด็กก็ตัดต่อหน้าเราแล้วไปแปะแบบเด็กแบบพี่อู๋นะรูปนั้นนะรูปนี้เลย
เฮ้ย เหมือนเฟยเฟยเลยทุกคน เฟยเฟย
เนี่ยรูปนี้ไง ต้าอูอยู่นี่ครับ โอ้น้องจะไปไหนนะครับเดี๋ยวพี่พาไป
โอ้ ไม่ทะนุถนอมเลย ไม่วันนี้ในไลฟ์ที่ผมผลักก็คือเคยเห็นเป็น feel แบบเวลาเห็นเด็กวิ่งเล่นแล้วเราหมั่นเคี้ยวว่า อยากผลักให้ล้มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในความจริงเราทำไม่ได้ไง
เออ
แล้วเราก็แบบนี่แน่
เดี๋ยวนะผมมีคำถามไอ้นี่ใช้ฟิลเตอร์ทำปากให้มันเป็นปากจู่ไหมหรือว่าผมทำแบบนี้จริงๆ ผมทำปากจู่อย่างนี้จริงเหรอ
ผมมีหน้านี้จริงเหรอ ผมมีหน้านี้จริงไหม โอ้ตาย
เออ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เป็นไรหรอกเราทำอะไรมันก็น่ารักแหละ หมายถึงว่าเราสองคนน่ารักอยู่แล้วแฟนคลับไปทำอะไรมันก็น่ารักไง
อ๋อโอเค
ขิงเก่งมาก
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมเห็นนะหน้าคุณขิงในไลฟ์อะ
หน้าพี่ตึง
อ๋อ
อ๋อแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ที่หน้าผอมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพอดีวิ่งเอาครับลดน้ำหนัก
เอ อ ฟิตมากฟิตมาก
ฟิต จริง ทำอะไร
ไม่มี ไม่มี
ถอดเสื้อเหรอ
ไม่ได้ถอด พอเถอะ
ผมบอกตรงๆนะฮะ
ครับ
เอาไม่ต้องถึงมีนาหรอก
เออ
กุมภาก็ไม่ลงไฟ
เอา
คือต้องบอกว่ามันช่วงนี้มี <laughs> motivation ในการออกกำลังกายมากทุกคน แบบว่ามันเหมือน ผมจะตื่นมาทุกเช้าเนี่ยผมจะถ่ายรูปตัวเองหน้ากระจก
เออ
แต่ว่าผมก็จะลง close friend นะคนใน close friend ก็จะได้เห็น
เออ
แซ่บปะแซ่บปะถามพี่มิ้นแซ่บไหม
เดี๋ยวนะ คนใน close friend จะได้เห็นใช่ไหมก็นี่ไงอู่รถ close friend ก็ลงไปเลยทุกคนอยู่ในวงเขียวอยู่แล้ว
ลง ให้ลงจริงหรือเปล่า
เออ
นี่ คนนู้นคุณเงาะ เขาเห็นคนแรกแล้วเขาบอกอุ้ยโห
ฟิน
เพราะว่ารายงานผลไงเราไปฟิตเนสเราก็รายงานผลไงเราก็แบบเอ้ยมันต้องรายงานผลแบบเพราะว่า เขาสนับสนุนนะฮะเงินในการแบบว่าฟิตเนส AR ช่องวันน่ารักน่ารักที่สุด
โอ้ย แล้วผมก็ต้องได้บ้างแล้วดิ
ได้อยู่แล้วได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ได้แล้ว
ได้สนับสนุนบ้าง
ก็อยู่ช่องวันไม่ใช่เหรอ ไม่รู้
อะไร
ฉันเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร กับความในใจที่ฉันมีมันไม่รู้ไง
งงมากคุณแซวอ่ะ นิดนึง อันนี้คือ แกล้ง
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออ
เดี๋ยวมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังตอนจบ
เอาอยากจะเล่าเหรอ
คิดว่าจะเล่า
คิดว่าจะเล่า
แต่กำลังคิดว่าจะปล่อยผ่านอยู่เหมือนกัน
เออมันน่ารักดีไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย สองสุดน่ารักมากเลย อุ้ยเท่อะเขาถืออย่างนี้เว้ย แล้วคืออุ้ย เพิ่งคอไปจุงเสร็จเอง
เออ ใช่
ทัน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 
หลอกหลอกผมดูในซีรีส์รักไม่รู้ภาษาไงได้เจ๊โบกี้มา แหกอย่างนี้
ปีนี้นะครับ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอาไปกินด้วย
น้องงอนแล้ว
ก็
ครับอุ้ย
เดี๋ยว เช็คว่าถึงเสียงอะไรผิดนะ
โอเค
อยากดูซีรีส์ยัง ตื่นเต้นมาก
เออ
เรื่องนี้มันคือพูดตรงว่าไม่เคยพูดแล้วกัน แต่เราอ่านแล้วเราเห็นตรงกันเลยว่าสนุกมาก
เออ
สนุกปะ
สนุก
คือผมอ่านแล้วผมแบบ
วู้
โอ้จริงเหรอ
อ่ะจริงเหรอโอเค
เทียบแบบผมแบบอุทานออกมาแบบพระเจ้าโอ้ my god เทียบหน้าชินจัง คือสี่ภาษาติดกันเลยอ่ะ เขาแบบ
โอโมโอโมโอโม โอโม
คือผมแบบ
ผมว่าพอ
คือแต่ว่า
เขาเริ่มจะงงกันแล้ว
มันสนุกจริงๆอันนี้คือแค่จะบอกว่า reaction ตอนพวกเราอ่านบท แต่พอพวกเราเข้าไปอยู่ในบทปุ๊บ สนุกสนุก
เออ
สนุกเรื่องนี้สนุก
อืมครับ
เรื่องนี้ไม่มีพี่อู๋ให้ดูนะ
เออแล้วมีเป็นที่อะไร
มีแต่พ่อ
เออ พ่อไม่ได้แบบว่าดูเท่นะแต่พ่ออายุเยอะแล้ว หล่อ หล่อขนาดนี้น่ารักขนาดนี้ ปีนี้เขาไม่ได้งอนง่ายๆหรอกผมพูดต่อ
โอ้ ดีนะเมื่อกี้มันพูดว่าพ่อไม่ใช่อะไรมันแก่แค่จบละ
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่หมายถึงว่า เออมันน่ารักไง เออ
อ๋อจ้า
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย
อ๋อ ตอนนี้มึงก็ยังคงย้ำว่ากูแก่
ไม่ใช่ไม่ได้ย้ำเราก็บอกว่าเราโตขึ้นทุกวันคนเราก็ต้องดูดีขึ้นไปทุกๆปีถูกไหม
ก็ยังรู้สึกแก่
โอ้โห ขนาดนี้ความสามารถขนาดนี้ไม่หรอกเก่งขนาดนี้แพรวๆขนาดนี้
พี่ต้องการแค่คำว่าไม่แก่
ก็จะบอกว่าไม่แก่
ไม่พี่ อ๋อ
ผมเคยพูดไปแล้วว่าไม่แก่
ก็พูดเจ็บปะ
ไม่จริงเออน่ารักจริง
เข้าใจ คำว่า ยากแก่ไหม เคี้ยวมันอร่อย แต่วันนี้คนเยอะมากเลยขอบคุณที่มาหาพวกเรานะครับ
ครับโอ้โหคนเยอะมากจริง
อะไรนะ ก็ปีนี้นะครับอ๋อถึงเรื่อง
ไม่ใช่อะไร ไม่มีอะไรหรอกไป ก็
ชอบพูดว่าอยากรู้
เดี๋ยวเราข้ามไปเล่าวันนี้เรามาครั้งแรกของปีเราเจอกันครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
เรามาเล่ากันตอนจบให้ฟังดีกว่าที่เราแบบไปถ่ายด้วยกันมา
ตอนจบ
ของเรื่องเนี้ย
คือตอนจบคิดว่าตอนจบเรื่องที่แล้วฉากสะพานกับ ตอนจบเรื่องนี้
อยากเอาละ ผมว่าไม่ได้คำตอบแล้ววันนี้ยังไง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยคือแสงเหนือ
เอาแสงเหนือ
ฉากเขียวข้างหลัง
ยัง ชาเขียว โอเค
เขาเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวมัน
แล้ว
spoil จริงขึ้นมา
ไม่แล้วอยากรู้ว่าเรื่องแล้วพี่ต้าเขาบอกว่าพี่ต้าอู่กี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วเรื่องนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นเรื่องนี้ศูนย์
อ๋อศูนย์เลย
ศูนย์เลย
ไม่ที่คุณเคมว่าคุณแพรวพราวแบบ
ศูนย์ศูนย์
นี่คือต้าอู่20%นะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เลย
ศูนย์
โอเค
ศูนย์กลางใจ อะไรอ่ะช่วยด้วยทุกคน
ช่วยด้วย ดูดิขนาดท่านั่งยังตัวพ่อเลยอ่ะ โอ้โห
ก็รู้สึกแก่ เหมือนนั่งกับลูก
ครับก็ผู้ชมที่อยู่ทางไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้เยอะๆนะครับ
เป็นไงกันทุกคนก็ปีใหม่นี้นะครับก็ยังไม่ได้อวยพรทุกคนเลยอวยพรให้ทุกคนดีกว่า
ได้
ก็ขอบคุณนะครับก็ปีนี้เป็นใครที่ติดตามต้าห์อู๋ออฟโรดมาเลยครับการมา EN Fandom ครั้งนี้ มันจะเป็นครบรอบ ครั้งที่2ซึ่งเรามาเป็นครั้งที่3ใหญ่ๆและของปีในนามต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ
ครับ
ก็ยังจำภาพ ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอ ยังจำได้เลยที่แบบว่าอุ้ยร้องไห้แล้ว แบบว่าที่เรามารวมพลกัน ตรงนู้นตรงนู้น ตรงไหนวะ
เกือบดีแล้วยังไงต่อถือว่าตรงนี้
ก็รู้สึกว่าแบบโหแบบ วันเวลามันผ่านไปไวมากนะทุกคน time fly นะครับ แต่ว่าสิ่งที่แบบว่าผมดีใจแล้วก็รู้สึกไม่เปลี่ยนก็คือทุกครั้งที่ได้มาอยู่ข้างหน้าพวกคุณตรงนี้เนี่ยผมมีความสุขมาก แล้วก็แบบคือมันเหมือนแบบ คืออยากจะบอกว่า ในทุกๆวันเนี่ยตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตรงเนี้ย ผมอยากจะบอกในแชร์ในมุมมองผมนะผมแบบอยากจะใช้ทุกวันให้ดีขึ้นนะเพื่อเอามาอวดแฟนคลับอะเอาจริงป่ะคือเพื่อเอามาให้ทุกคนเห็นว่าแบบทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นก็ขอเป็นหนึ่งในความสุขเล็กๆของทุกคนแล้วก็ขอให้ปีนี้ทุกคนมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยชี้ตั้งเมโป้
อามิตาภู ครับก็ Happy New Year ทุกคนนะครับก็ เวลาผ่านไปไว มากๆมากๆจริงๆอย่างที่อู๋บอกว่ามันเท้าไฟมากๆเลยแต่ว่าความรักของทุกคนก็ยังมีแบบว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวันใช่ไหมครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบภาพตรงนี้มันก็แบบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยตรงที่ว่ามีทุกคนคอย support พวกเรามาโดยตลอดแล้วก็เราวันนี้ที่ได้คุยกับ EFM Fandom ก็เป็นแค่บางส่วนที่มาแชร์เห็นเราเป็น inspiration แบบไม่ใช่เป็น motivation ในการใช้ชีวิตของเขาเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆเลยแล้วก็เราก็ อยาก support ทุกๆคนแล้วก็ใครที่เหนื่อยหรือว่าใครที่ท้อนะครับผมก็ พวกเราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ก็ขอใครที่อยากทำอะไรในปีนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันนะครับ
ปิด เดี๋ยวก็ได้นั่งรถเบนซ์แล้วเนี่ย ไม่ต้องขับแล้วรถ
เออ
สบายแล้วทีนี้
เอาแค่ล้อไปก่อน เดี๋ยวออกมาทีละส่วน ครับ
ก็ใกล้ถึงวันเกิดพวกเราแล้วนะครับก็ใครที่ได้ไปหรือว่าไม่ได้ไปก็ไม่ต้องเสียใจนะทุกคนโอเคไหมอู๋ยังเกิดได้อีกหลายปีนะ
ครับ เขาชอบใจเขาตบมือเนี่ยแปะๆเลยเนี่ย กระแทกมา
อูยังเกิดได้อีกหลายปีนะทุกคน
ครับ
นะยังแบบว่าปีหน้า ก็อยากจะไปแบบให้ทุกคนมาร่วมสนุกอีกอะไรอย่างนี้ก็ คือ ก็รอแหละถ้าสมมติมันไม่พอจริงสักวันเดี๋ยวเปิด Impact Arena
อยู่ในใจเลย อยู่ในใจเลย
เฮ้ยแล้วจัดเป็นโต๊ะจีน
จะเป็นโต๊ะจีน